เอาเลยครับก็สวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยนะครับผมในช่วงเที่ยงๆของวันนี้นะครับน้องๆโอเควันนี้ก็เป็นวันศุกร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดต Club Selection กันนะครับสำหรับคลับของ NAPOLI นะครับก็จะมาในวันจันทร์นะครับก็แพ็คมาด้วย ยูเว่นะครับซึ่งยูเว่พี่ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเมื่อวานก็ไปดูกันได้สำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนั่นเองนะครับโอเควันนี้เรามารีวิวนะครับค่าพลังเวลตันและก็ตัวไหนน่าเปิดน่าจัดนะครับสำหรับคลับของ NAPOLI นั่นเองนะครับมาเริ่มกันเลยละกันนะจ๊ะโอเค มาดูกันสิมีใครกันบ้างนะครับคนแรกในผมที่จะมาก็เป็นคนนี้เลยนะครับคูริเบลลี่นะครับผมคูริเบลลี่เนี่ยมาด้วยค่าพลังเนี่ย93นะครับโอ้โหแล้วก็ตันที่96นะครับสำหรับคูริเบลลี่ก็เล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั่นเองนะครับกองหลังของเรานั่นเองนะครับโอเคค่าพลังที่โดดเด่นนะครับสำหรับคูริเบลลี่เนี่ยผมก็จะเป็นในเรื่องของ defending นะครับ heading เนี่ยอยู่ที่ 93 จัมป์อยู่ที่ 93 นะครับ defensive awareness 98 ball winning 97 แล้วก็การเข้าปะทะที่รุนแรงอยู่ที่ 96 นะครับเรื่องของความแข็งแกร่งนี่ผมไม่น้อยหน้าแน่นอนนะครับสำหรับคูริเบลลี่อยู่ที่ 99 นะครับสำหรับ physical contact นะครับโอ้โหโคตรแกร่งนะครับแล้วก็ยังมี skill ที่เรียกว่าไม่ใช่ skill สิมี speed ที่เร็วจัดนะครับ94 แล้วก็ speed ต้นเนี่ยอยู่ที่ 83 นั่นเองนะครับสำหรับคูลิเบลลี่นะครับผมโอ้โห โหดจัดๆนะครับทุกคนแล้วก็ stamina นะครับอยู่ที่ 85 นะครับคือแบบว่าโอ้โหอึดนะครับวิ่งได้ทั้งแมตช์เลยนะครับสำหรับคูลิเบลลี่ตำแหน่งที่เขาเล่นได้เนี่ยผมก็จะเป็น CB Center Back นะผม96 อันนี้คือตันเลยนะครับสำหรับคูริเบลลี่ใครที่ขาดกองหลังเนี่ยก็สามารถเอาคูริเบลลี่ไปยืนคู่กับฟานไดได้นะครับโอเคหรือใครจะเอามาไทเดลิกก็ได้นะครับตันที่ 100 กันเลยทีเดียวโอเคไปต่อกันที่คนที่2ครับฝั่งของ NAPOLI นี่ผมคนที่2ก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับโรเซโซอินซินเย่นะครับโรเรโซนะครับโอเค อินซินเย่ก็มาด้วยค่าพลังเนี่ย91ครับตันที่96เช่นกันนะครับกับคูริเบลลี่นั่นเองนะครับค่าพลังที่โดดเด่นของเขาก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยผมไปกับบอลได้ดี ball control อยู่ที่96นะครับโดยค่าพลังส่วนอื่นก็อาจจะไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะครับก็อยู่ในโซนที่โอเคนั่นแหละนะครับผมก็โอเคดีอยู่ประมาณที่90 ต้นๆนะครับ90 ปลายๆในส่วนละแต่ค่าพลังของเขานะครับ attacking ก็อยู่ที่ offensive awareness 91 นะครับ finishing 89 นะครับบอลสั้นบอลยาว 91 92 นะครับลูกปั่นโค้งปั่นไซด์ก็ 90 89 ก็ค่อนข้างโอเคนะครับและก็ค่าพลังในส่วนของ speed ก็อยู่ที่ 93 และก็ 94 นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างโอเค และก็กำลังดีเลยนะครับสำหรับอินซินเย่ ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็จะเป็น LWF นะครับผม 96 SS 94 AMF 94 และก็ LMF 93 อันนี้ก็ค่อนข้างสุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับอินซินเย่แต่อาจจะเสียในเรื่องของตัวเล็กนะครับสำหรับอินซินเย่เขาไม่ได้เป็นนักเตะที่ตัวสูงนะผมเป็นตัวเล็กๆ แต่ว่าเขาจะมีความพลิ้วในการเลี้ยงบอลอันนี้เป็นข้อดีของอินซินเย่นะครับใครที่ขาดปีกแบบนี้ก็เอาไปใช้ได้แล้วกันนะครับผมโอเค เรามาดูกันที่คนที่3แล้วกันนะครับคนที่ 3 เป็นใครมาดูกันซิคนที่ 3 ก็จะเป็นกองกลางคนนี้นะครับอาร์แลนนะครับผมอาร์แลนก็มาด้วยค่าพลังใน 91 นะครับตันที่ 94 นะครับสำหรับกองกลางตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเขาสามารถเล่นเป็นแบ็คได้ด้วยนะครับผม 93 โอ้โห ไม่ต่างจากกองกลางเลยนะครับสำหรับอาร์แลนก็โหดมากนะครับตัวนี้เล่นเป็นตำแหน่งแบบ DMF ก็ได้นะครับผมเล่นตั้งรับนะผม RMF ก็ได้โอ้โหครบเครื่องเลยนะครับสำหรับอาร์แลนนะครับค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็น ball winning นะครับการเข้าปะทะ 99 กันเลยทีเดียวโอ้โห แล้วก็ยังมีค่าพลังในส่วนของพวก stamina นะครับฟอร์มเนี่ย8เลยโอ้โหคือเปิดได้ตัวนี้เนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับแม้ว่าจะเวลไม่ถึง 95 ก็ตามนะผม 94 ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับสำหรับอาร์ลันนะครับยังมีค่าพลังในเรื่องของการ speed อีกนะผม86 แล้วก็ 88 นะครับอันนี้คือเร็วจัดๆเลยนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยคือครบเซตนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยอาร์แลนเนี่ย มาแทบทุกค่าพลังเลยนะครับเสียแค่เรื่องของการยิงลูกฟรีคิกแล้วก็ลูกปั่นโค้งแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ลูกโหม่งนะครับนอกนั้นเนี่ยเขาเก็บเรียบนะครับโอ้โหคือเป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากนะครับสำหรับตัวนี้คนไหนที่ขาดกองกลางแบบนี้เนี่ยก็จัดอาร์แลนได้เลยนะครับในวันจันทร์เนาะโอเคเราไปต่อกันที่คนที่5แล้วกันนะครับคนที่ 5 เป็นใครคนที่ 5 ก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับกองหลังผู้เหี้ยมโหดนะครับผมก็เป็นมาโนลาสนั่นเองนะครับซึ่งมาโนลาสเนี่ยก็มาด้วยค่าพลัง 90 นะครับแล้วก็ตันที่ 96 นั่นเองนะครับในส่วนของค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็น defending นะครับผมก็มีในเรื่องของ heading 95 jump 94 นะครับ defensive awareness 96 ball winning 97 และก็การเข้าปะทะ 94 นั่นเองนะครับในส่วนของค่าพลังการ speed ก็อยู่ที่ 91 แล้วก็ 87 นะครับแล้วก็ physical contact นะผมก็อยู่ที่ 93 นะครับ stamina อยู่ที่ 92 นั่นเองฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับมาโนลาสอยู่ที่ 6 นะครับแต่ว่าก็เป็นนักเตะกองหลังอีกตัวเลยที่มี speed ที่เร็วมากนะครับมาโนลาสเนี่ยก็สามารถยืนคู่กับฟานไดได้ และก็อีกหลายๆตัวเลยนะครับสามารถเอาไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกตัวเลยนะครับสำหรับมาโนลาสอันนี้ก็เป็นนักเตะที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้บาร์เซโลนาตกรอบ UCL นะครับผมในปีถัดไปนั่นเองนะครับผมปีหลังๆอ่ะ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่ 5 แล้วกันนะครับคนที่ 5 เขาเป็นใครชื่อว่าอะไรมาดูกันซิคนที่ 5 ก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับคนที่ 5 ก็มีชื่อว่า ออสปีนานั่นเองนะครับออสปีนานะครับก็มาด้วยค่าพลังเนี่ย90นะครับแล้วก็ตันที่ 94นะครับก็ย้ายจากอาร์เซนอลในฤดูกาล 2018 นะครับมาอยู่กับ NAPOLI นะผมในฤดูกาล 2019 แล้วก็ 2020 นะครับก็สามารถยืนตำแหน่งได้ดีนะครับสำหรับออสปีนาค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีในเรื่องของ jump นะครับการกระโดด 95 นะครับ Goalkeeping ก็อยู่ที่ GK Awareness เนี่ยอยู่ที่ 98 นะครับ GK Catching 94 นะครับนอกนั้นรองลงมาก็จะเป็น 98 99 ทั้ง 2 ค่าเลยนะครับก็เล่นเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับคนไหนที่อยากได้ผู้รักษาประตูของ NAPOLI ก็เปิดเอาออสปีนาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่ 6 แล้วกันนะครับคนที่ 6 เขาเป็นใครมาดูกันซิคนที่ 6 ก็จะเป็นกองกลางอีกตัวเลยนะครับที่ครบเครื่องหลายๆเรื่องเลยนะครับผมสำหรับฟาเบียนรูอิสนั่นเองนะครับรูอิสก็เอามาด้วยค่าพลังใน 90 นะครับตันที่ 95 นะครับค่าพลังที่โดดเด่นของเขาก็จะเป็นในเรื่องของ ball control นะครับ 95 แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยก็จะปรับปลายนะผมไม่ได้ เยอะแยะมากมายก็ประมาณกลางๆนะครับผม Offensive Awareness 88 Finishing 88นะครับผม การยิงแรงก็อยู่ที่ 92 นะครับสำหรับ Kicking Power นั่นเองนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ค่อนข้างโอเคนะครับเขียวเลยทีเดียวแล้วก็ speed อยู่ที่ 85 นะครับ speed ต้นอาจจะไม่ได้เร็วสักเท่าไหร่นะผมอยู่ที่ 81 อันนี้ก็เป็นข้อเสียของฟาเบียนรูอิสนั่นเองนะครับตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็จะเป็น CMF นะผม 95 แล้วก็ AMF 93 นั่นเองนะครับก็สามารถเป็นกองกลางอีกตัวเลยที่ครบเครื่องนะครับสำหรับฟาเบียนรูอิสนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่ 7 แล้วกันนะครับคนที่ 7 เป็นใครมาดูกันซิคนที่ 7 ก็จะเป็นคนนี้เลยนะผมเป็นกองหน้าก็คือมิลิกนั่นเองนะครับมิลิกนะครับก็มาด้วยค่าพลังเนี่ย89นะครับแล้วก็ตันที่ 96นะครับสำหรับมิลิกคนนี้ก็เล่นเป็นตำแหน่ง CF นั่นเองนะครับก็คือกองหน้าหน้าเป้านั่นเองนะครับค่าพลังที่โดดเด่นของมิลิกก็จะเป็นเรื่องของ attacking นะครับผมก็ offensive awareness นะครับอยู่ที่ 96 finishing 96 โอ้โหคือแบบ มันจะยิงคมไปไหนนะครับเรื่องของการยิงแรงสามารถยิงไกลได้นะครับสำหรับนักเตะคนนี้อยู่ที่ 98 โอ้โห heading ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ 94 แล้วก็จัมอยู่ที่ 85 เทคตัวขึ้นโหม่งได้สบายๆนะครับสำหรับมิลิกก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นะครับคนนี้ก็เข้าปะทะได้ดีด้วยนะครับผมอยู่ที่ 95 นะครับสำหรับ physical contact นะครับตำแหน่งที่มิลิกเล่นได้ก็จะเป็น LWF นะผม SS แล้วก็ CF นั่นเองนะครับตำแหน่งของเขาก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับสำหรับมิลิกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจบกันที่คนสุดท้ายครับของแพ็คนี้ก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับคนนี้ก็เป็นตำแหน่ง RB นั่นเองนะครับก็คือแบ็คขวานะครับสำหรับ โรเรโซนะครับโรเรโซก็มาด้วยค่าพลังเนี่ย88นะครับแล้วก็ตันที่ 94นะครับสำหรับโรเรโซนะครับตัวนี้ก็เล่นได้ทั้งตำแหน่ง ปีกนะครับปีกต่ำแล้วก็ RB นะครับผมก็คือแบ็คขวานั่นเองค่าพลังที่โดดเด่นของเขานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ defending นะครับจัมอยู่ที่ 92 นะครับแล้วก็ defensive awareness อยู่ที่ 86 แล้วก็ ball winning 86 นะครับแล้วก็เด่นที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของ stamina นะครับวิ่งไม่มีหมดก็อยู่ที่ 96 นั่นเองนะครับสำหรับ stamina speed 90 นะครับแล้วก็ speed ต้น 91 อันนี้คือเร็วจ้าๆเลยนี่ผมเร็วมากๆสำหรับแบ็คขวาตัวนี้นะครับก็ลองเปิดดูแล้วกันใครที่อยากได้นะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับในส่วนของ NAPOLI นะครับพี่คิดว่ามี 4 ตัวด้วยกันนะครับที่น่าเปิดแล้วก็น่าจัดมากๆเลยนะครับก็คนแรกเนี่ยก็จะเป็นคนนี้เลยคูริบารี่นี่ผมตันที่ 96 นะครับสำหรับกองหลังนะครับแล้วก็คนต่อมาก็จะเป็นอินซินเย่นะครับอินซินเย่ก็ 96 เหมือนกันนะครับแล้วก็คนต่อมาก็จะเป็นคนนี้นะครับมาโนลัส 96 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้นะครับมิลิก 96 นะครับก็แพ็คนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวนะครับที่มีค่าพลังเท่ากันทั้งหมดก็ 96 ทั้ง 4 คนเลยนะครับน้องๆก็ลองเปิดดูแล้วกันใครที่จะเปิด NAPOLI นะครับแต่สำหรับพี่คิดว่าไม่น่าจะเปิดนะครับน่าจะเปิดของยูเว่แค่ขับเดียวก็น่าจะคุ้มค่าแล้วนะครับคือโรนัลโดก็ตันที่ 100 แล้วนะครับผม101 อีกเล่นตำแหน่งของ กองหน้านั่นเองนะครับผมก็คือCF นั่นเองแล้วก็ มาไทเดลิกเนี่ยผมก็ตันที่ 100นะครับสำหรับกองหลังก็น่าจะเปิดของยูเว่นะครับยังไงน้องๆคิดจะเปิดก็ลองคิดดูดีๆแล้วกันนะครับสำหรับกับของ NAPOLI นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอรีวิวและก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Club Selection ของ NAPOLI นะครับยังไงก็อย่าลืมกดรูปไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิป channel ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเรามาเจอใหม่ในช่วงตอนเย็นสำหรับตอนนี้ก็ขอลาน้องๆ FC ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย